สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวจอยมาร์ทสาขาหนองคายนะคะ เดี๋ยวไปชมด้วยกันนะคะ เนี่ยค่ะ ช่องแรกนะคะ ค่ะ สินค้าเราจะเป็นสินค้าเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์การเกษตรนะคะ ค่ะ และมีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับใช้ในครัวเรือนนะคะ อย่างดีโช ผลิตภัณฑ์ดีโชนะคะ ตัวนี้นะคะ ดีโชตัวนี้จะราคาอยู่ที่ ที่ตรงนี้นะคะ ไหนดีโช ดีโช เอาดีโชหาราคาไม่เจอ สวัสดีค่ะ กำลังถ่ายวิดีโอนะคะ ตอนนี้กำลังเยี่ยมชมสาขาหนองคายอยู่นะคะ มีผลิตภัณฑ์เยอะแยะเลยนะคะ
ส่งส่งไปถึง ทีมงาน
ค่ะ ส่งให้ทุกคนนะคะ ผลิตภัณฑ์มากมายเลยนะคะ
สำหรับ เอาตัวเด็ดๆของผู้ชายเดี๋ยวผมแนะนำ
ทักทายหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะคุณพ่อ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนอยู่คะ ตัวไหนคะที่เด็ดๆ โอ้วิกตอรี่นะคะ ตัวนี้เป็นตังถังเช่านะคะคุณพ่อใช่ไหมคะ สิบแคปซูลราคาเท่าไหร่คะตัวนี้ ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยกว่าบาทนะ
อืม
อ๋อ เก้า เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า มีสิบแคปซูลนะคะ ตัวนี้จะช่วยบำรุงร่างกายสำหรับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย ใช่ไหมคะคุณพ่อ
ครับ
ทานแล้วเป็นไงคะ แข็งแรงดีไหมคะ
แข็งแรงดีทำงานดี
โอ้ ขยันขันแข็งขึ้นมาเลยนะคะ
แต่งานงานสำหรับผู้ชาย
ต้องตัวนี้ใช่ไหมคะ
ไม่เสียชื่อเสียงตรงตัวนี้ครับ
โอ้ ตัวนี้เลยเยี่ยมเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ทดลองด้วยตัวเองแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ ตัวนี้คือแนะนำได้เลย มีบรรจุสี่เม็ด
อืมข้ามเวียงจันทร์เลย
สี่แคปซูลนะคะ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้จะขายดีมาก อันนี้ upline นะคะ upline ของพี่ตานะคะ สวัสดีค่ะ พี่สุวลีนะคะ ค่ะ <laughs> ค่ะ อ่า ไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้เป็นกาแฟนะคะ กาแฟที่ทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวพี่น้องฝั่งทางนู้นก็มาซื้อบ่อยมาก ตัวนี้ราคาหน้าร้านอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทนะคะ ถ้าซื้อเป็นลังก็จะได้ถูกลงอีกเยอะเลยนะคะ ตัวนี้เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ ทานแล้วทำให้ firm นะคะ เป็นกาแฟที่มีส่วนผสมของคอลลาเจน มีสารสกัดจากถั่วขาวช่วยในเรื่องบำรุงผิวพรรณนะคะ เอ๊ะ มีอะไรในตู้เย็นเราเอ่ย อ่า บื้อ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  อ่า จอดที่ตรงนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ตรงนี้ ปีใหม่ทุกคนดื่มอยู่แล้วใช่ไหมคะ อ่า มาดูกันนะคะว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่ อ่า ปึ๊บ สิงห์นะคะ สิงห์ขวดใหญ่อยู่ที่หกสิบบาทนะคะ อ่า ในแผน balance เราจะได้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า พี วี นะคะ Twin Network ก็จะได้ หนึ่งจุดห้า พี วี นะคะ สำหรับเบียร์สิงห์ เบียร์ช้างมีไหมเอ่ย เบียร์ช้างของเรานะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าสิบหก บาทนะคะ ราคาสมาชิกแล้วก็ราคาตามท้องตลาดทั่วไป ได้ พี วี ด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นเงินปันผลคืนให้นะคะโอเค นี่ผงซักผ้านะคะ ถุงสามกิโลครึ่งนะคะที่เห็น เป็นผงซักผ้าตัวนี้จะใช้ดีมากๆ ขาย ขายดีมากเลยค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาท แล้วก็สำหรับสีฟ้า สามกิโลครึ่งเช่นเดียวกันนะคะ ก็สามกิโลครึ่งจะเป็นตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ได้ สามจุดสองห้า พี วี สำหรับตรงนี้นะคะ ใช้ดีมากค่ะ ซักผ้า แช่ผ้าได้ สามวัน เจ็ดวันไม่มีเน่าค่ะ อันนี้ต้องทดลองเองนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ